สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ สิบสอง ตุลาคมอยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ เรื่องราวของฟานไดค์นะครับโขกลูกแรกในรอบเป็นปีๆเลยนะครับเคอร์ติสโจน comeback แล้วแล้วก็ทำแอสซิสต์ได้ด้วยขณะที่อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนนะครับคิดย้ายหนีซีดุมไม่ happy ที่ปารีสแล้วก็อัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับอเดเยมี่ติดตามได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับศูนย์จำหน่าย soundbar และโฮมเธียเตอร์พดเอสนะครับร้านพดเอสผู้จำหน่ายเครื่องเสียงคุณภาพสูงนะครับแต่ราคาย่อมเยามีให้เลือกหลากหลายรุ่นนะครับทั้งลำโพง ห้าจุดหนึ่ง และ สามจุดหนึ่ง หรือว่าจะเป็น soundbar นะครับใช้ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้หมดทุกรุ่นเน้นเสียงเบสหนักแน่นนะฮะเสียงกลางแหลมใสไพเราะซื้อผ่าน Lazada ก็ได้หรือ Shopee ลอง search ร้านพดเอสนะครับหรือว่าถ้าสะดวก มีทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ Tinket เทคโนโลยีนะครับตามที่แปะลิงก์ไว้ให้เลยนะครับใต้วิดีโอเดี๋ยวก็แปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับถ้าเสียงไม่ดีจริงยินดีคืนเงินนะครับสำหรับร้านของพดเอสนะฮะ รวมไปถึงนี่ครับใครที่สนใจทำแฟรนไชส์ชานมไข่มุกนะครับ ต้องไม่พลาดเลยนะครับสำหรับช่วงนี้กับการจับธุรกิจแฟรนไชส์ชานมไข่มุกเรียกได้ว่าระยะเวลาคืนทุนไม่นานนะครับแพ็กเกจเริ่มต้นตั้งแต่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเป็นต้นไปนะครับมีซุ้มขายให้มีสอนสูตรให้ครบถ้วนเลยนะครับระยะเวลาคืนทุนไม่นานอย่างที่บอกสนใจลองสอบถามเพิ่มเติมไปได้เลยนะครับที่แฟนเพจของบอกต่อคาเฟ่นะครับหรือว่าแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพก็ได้นะครับ เริ่มต้นมาดูกันที่ข่าวแรกกันก่อนเลยนะครับ นะก็เริ่มต้นกันที่นักเตะทีมชาติของเราที่ไปเล่นในทีมชาตินะฮะ ฟานไดค์โอ้โหโขกลูกแรกได้แล้วนะครับ คือตั้งแต่ปีก่อนอะที่เขาเจ็บไปอะปีที่แล้วก็ยังไม่ได้ทำประตูให้กับทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็ทีมชาติ จนกระทั่งเนี่ยครับผ่านมาเป็นปีๆรักษาอาการบาดเจ็บแล้วก็เล่นให้ลิเวอร์พูลมาแล้วก็มาติดทีมชาติรอบล่าสุดนี่โขกได้แล้วนะครับนะในเกมที่เนเธอร์แลนด์นะครับเอาชนะยิบรอลตาหกต่อศูนย์ ฟานไดค์เป็นคนที่โขกประเดิมนะครับในลูกแรกเลย หนึ่งศูนย์ นะครับตั้งแต่นาทีที่เก้าจากลูกเปิดเตะมุมของเมมฟิสเดอร์ปาย ก็ยินดีกับพี่ไดด้วยนะฮะ ขณะที่เคอร์ติสโจนครับก็ตอนแรกก็เอ๊ะยังไงเนี่ยจะกลับมาฟิตทันหรือไม่ฟิตหรือว่าจะต้องยังไงจะซ่องส่งกลับลิเวอร์พูลไหมแต่ล่าสุดเหมือนฟิตทันครับแล้วก็ได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองด้วยในเกมที่ทีมชาติอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับ รอบอ่าเป็นศึกยูโรรอบคัดเลือกเจอกับอันดอร่าเนี่ย ปรากฏว่าเคอร์ติสโจนครับลงเล่นเป็นตัวสำรองแล้วก็ลงมาในนาทีที่ห้าสิบเจ็ดครับแล้วไม่ได้แค่ลงมาอย่างเดียวเปล่าเปลี่ยวนะฮะ แกลงมาและเล่นเกมสวนกลับจังหวะนี้นาทีที่หกสิบหกครับอ่าลากขึ้นมาถึงกลางสนามแล้วก็รอจังหวะที่เอมิลสมิธโลวิ่งสอดครับแล้วก็ดึงจังหวะหนึ่งที่จ่ายตัดช่องนี้นะฮะให้กับ เอมิลสมิธโลหลุดเข้าไปยิงเรียกได้ว่าการ comeback กลับมารอบนี้ได้ลงเล่นในครึ่งหลังแถมยังทำแอสซิสต์ให้กับทีมชาติอังกฤษชุดเล็กได้ด้วย ยินดีด้วยนะครับรวมไปถึงโมซาร่านะครับก็เป็นกัปตันทีมในเกมที่อ่าอียิปต์นะครับ เอาชนะลิเบียไปสามต่อศูนย์ นะ ในฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกในโซน แอฟริกานะครับก็ซาร่ามีส่วนสำคัญในการแอสซิสต์ด้วยครับลูกนี้เป็นเป็นจังหวะสวนกลับเช่นกันครับพอซาร่าได้บอลตรงกลางสนามลากเข้ามาแล้วก็แอสซิสต์ครับให้เพื่อนหลุดเข้าไปยิง มุมแคบลูกนี้ อ่าเพื่อนก็เลือกที่จะยิงหนีตัวผู้รักษาประตูเข้าไป นะครับเอาชนะไป สามศูนย์ อ่าถือว่า เออนักเตะในทีมชาติรอบนี้นักเตะลิเวอร์พูลทำผลงานได้ดีหลายคนนะครับเนโก้วิลเลียมในเกมที่เวลส์เอาชนะเอสโตเนีย หนึ่งศูนย์ เนี่ยก็ไม่ได้ลงเล่น นะครับไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองบ้างในเกมนี้หลังจากนั้นก่อนเป็นตัวจริง อืม อ่ะนี่คือผลงานในทีมชาติของนักเตะลิเวอร์พูลเราทีนี้ โอเคเราอุ่นใจไปคนหนึ่งแล้วก็คือเคอร์ติสโจน ถ้าทรงนี้ก็คือกลับมาฟิตแล้วเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้เจอวัตฟอร์ดก็ยังโอเคครับที่อย่างน้อยถ้าเคอร์ติสโจนฟิตอ่ะ ไม่มีฟาบินโญมีเฮนโดอยู่ก็เป็นเฮนโดเคอร์ติสโจนเกอิต้าก็ได้ แฟนบอลหลายคนอาจจะมองว่าเออก็ยังดีกว่าใช้เป็นอ็อกเลดแชมเบอร์เลนนะนะแบบไว้ใจไม่ได้นะฮะทีนี้ คนหนึ่งที่ยังต้องรอลุ้นนั่นก็คือดิโอโกโชต้าฮะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยจากบทสัมภาษณ์นะครับของทางเฟอร์นันโดซานโตสนะครับก็คือกุนซือของโปรตุเกสเนี่ยเขาก็ยืนยันว่า คือถามว่านักเตะซ้อมได้ไหมคือเขาบอกว่าตัวโชต้าเนี่ย ซ้อมได้แบบเบาๆนะซ้อมส่วนตัวอ่ะ individual train นะครับซ้อมส่วนตัว แล้วก็ซ้อมส่วนตัวแบบหนักขึ้นในวันนี้คำว่าวันนี้ของเขาก็คือเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะซ้อมกับนักฟิสิโอหรือว่านักกายภาพบำบัดอย่างเจ้าบริโตนะฮะ แต่ว่ายังไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมชาติโปรตุเกสคือยังไม่ได้ซ้อมเต็มรูปแบบ ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะได้ลงเล่น ในอีกเกมนึงเนี่ยนะ วันอังคารวันพุธเนี่ยโอกาสที่ได้ลงเล่นของโชต้าเฟร์นันโดซานโตสกุนซือของโปรตุเกสก็ยอมรับว่าค่อนข้างยากนะเดี๋ยวเราจะรอดูกันอีกทีนึงว่าเขาจะสามารถฟิตพอที่จะได้ มีอย่างน้อยชื่อเป็นตัวสำรองไหม นะแต่ถ้าไม่เราก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องเสี่ยงและเดี๋ยว ถ้าเขาฟิตไม่ทันจริงๆเดี๋ยวเราจะส่งเขากลับลิเวอร์พูลเลย ดังนั้นเนี่ยแปลว่าสิ่งที่เราต้องรอลุ้นเกี่ยวกับ ทางด้านโชต้าก็คือเรื่องของความฟิตจริงๆนะซ้อมเบาๆซ้อมคนเดียวได้แล้วแต่ยังซ้อมเต็มรูปแบบไม่ได้ ก็มารอดูครับถ้าเกิดว่าเกมที่เดี๋ยว โปรตุเกสเนี่ยจะลงเล่นนะครับในเนี่ยวันวันสองวันเนี้ยถ้ามีชื่ออย่างน้อยมีชื่อโชต้าลงเล่นเป็น แค่นั่งสำรองได้อะอันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับลิเวอร์พูลแล้วนะแต่ถ้านั่งสำรองไม่ได้แล้วถูกส่งกลับลิเวอร์พูลอันนี้เราคงต้องมาลุ้นกันอีกต่อหนึ่ง ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ นะโชต้าต้องลุ้นความฟิตจริงๆนะฮะ ทีนี้มาดูกันที่ แน่นอนครับนักเตะบราซิลของเราดูทรงแล้วก็ไม่น่าได้ลงเล่นในเกมเจอกับวัตฟอร์ดหนึ่งในนั้นก็คืออาริซงเบเกอร์นะครับถ้าลงเล่นไม่ได้ก็ต้องเป็น อ่าเจ้าเคเลเฮอร์ลงเล่นแทนเป็นมือสองทีเนี้ยในเว็บไซต์ยังเป็นทางการก็มีการพูดถึงฉายาและก็ที่มาของ ฉายาของเคเลเฮอร์ที่เรียกกันว่าออคโตปัสหรือว่า หรือว่าปลาหมึกอะปลาหมึก มายังไงจุดเริ่มต้นเนี่ยเขาบอกว่ามันมาจากช่วงในช่วง pre-season pre-season ที่ผ่านมานี่เองมันจะมีช่วงการซ้อมแล้วก็ยิงประตูกันแล้วก็มันจะมีช่วงหนึ่งที่ เคเลเฮอร์เซฟกระจายเลยเซฟแบบ เซฟจนเจมส์มิลเนอร์พูดว่าโอ้ไอ้นี่นี่มันเหนียวอย่างก็ปลาหมึก แล้วก็ทำให้หลายๆคนจากนั้นก็เรียกเคเลเฮอร์ว่าปลาหมึกกันนะครับซึ่งเคเลเฮอร์ก็เปิดใจนะครับว่าโอ้โหมันเป็นเหมือนคำชมเชยนะ แต่ว่าผู้เล่น senior ของลิเวอร์พูลหลายๆคนเนี่ยต่างก็เป็นคนที่น่ายกย่องอยู่แล้วพวกเขามักจะชมรุ่นน้องแบบตรงๆถ้าใครทำผลงานได้ดีจริงๆก็จะชมกันตรงๆเลยแล้วมันก็จะช่วยให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นเมื่อได้ยินผู้เล่นระดับสูงเนี่ยชื่นชมแบบนี้ เราทุกคนเนี่ย นะพยายามลงเล่นในทุกรายการอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือรายการใดๆก็ตามซึ่งตัวผมเองก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเมื่อโอกาสมาถึงจะคว้ามันเอาไว้แล้วก็จะพยายามโชว์ฟอร์มกดดันอาริซงให้ได้มากที่สุด ในส่วนของอีกคนนึงปิตาลูก้าเนี่ยนะเคเลเฮอร์บอกว่าปิตาลูก้าโกดาวรุ่งวัยสิบแปดปีเนี่ย เขาเองก็เริ่มปรับตัวได้ดีขึ้นแล้วนะเขาอยู่กับเรามาเป็นเวลาปีนึงแล้วพวกเราดีใจที่ได้ซ้อมกับเขาเขาอาจจะมีช่วงเวลาที่บาดเจ็บกลับไปบ้างแต่ว่า ในตั้งแต่ช่วง pre-season ที่ผ่านมาเขาก็หายเจ็บกลับมาแล้วเราทุกคนโกทุกคนในทีมเนี่ยที่ร่วมกันซ้อมเนี่ยต่างมีความสนิทสนมช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็เป็นกันเองนะฮะนั่นคือสิ่งที่เคเลเฮอร์บอกนะครับ นะ มาดูเรื่องราวเกี่ยวกับโมซาลาห์กันบ้างมาดูความเห็นจาก คนที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินครับคีแลนแม็กควายนะครับหลังจากเมื่อวานนี้แม็กควายก็แสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่อง อ่าการขายชื่อสิทธิ์สนามแล้วใครยังไม่ได้ฟังลองไปดูเมื่อวานนี้ได้ว่าเป็นไปได้ยากนะทีเนี้ย เมื่อมันเป็นไปได้ยากอ่ะเราลองมาดูเรื่องอื่นบ้างแกก็วิเคราะห์ถึงสถานการณ์สัญญาของซาร่าให้ฟังว่าลิเวอร์พูลอ่ะควรจะต้องเขาเชื่อว่าลิเวอร์พูลคงจะต้องวิเคราะห์เรื่องนี้อยู่แน่ๆ คือวิเคราะห์คือท่านพูดในแง่ของการเงินไง นักการเงินวิเคราะห์ให้ฟังว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของแง่แง่การเงินลิเวอร์พูลกำลังวิเคราะห์ว่าถ้าต่อสัญญาซาร่าสี่ปี สี่ปีจะต้องเสียเงินเท่าไหร่ต้องมานั่งคิดแน่ มันจะต้องคิดว่า จะต้องมีช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลอาจจะต้องเสียเสียเงินค่าจ้างให้กับซาร่าแล้วจะต้องคิดเผื่อไว้ด้วยว่าถ้าเกิดขายจะได้ทุนคืนเท่าไหร่ด้วย ถ้าต่อสัญญาไปแล้ว เขาบอกลิเวอร์พูลจะคิดตรงนี้ อาทิเช่น ถ้าลิเวอร์พูลคิดว่าจะให้ซาร่าสัปดาห์ละ สามแสน ปอนด์ก็ต้องคิดเลยว่าอ่ะ ถ้าใช้งานสักสองปี ก็จะต้องจ่ายเงิน สามสิบหกจุดสอง ล้านปอนด์ แล้วถ้าสัญญาเหลืออีกสองปีก็คือทั้งหมดมันสี่ใช่ไหมใช้ไปสองเหลืออีกสองเนี่ยไอ้สองปีสุดท้ายเนี่ยต้องคิดเผื่อไว้ด้วยว่าถ้าเกิดขายจะขายได้สักเท่าไหร่ ถ้าเกิดขายได้อีกสามสิบหกล้านก็เท่ากับว่าเออก็ไม่ได้มี การขาดทุนใดๆทั้งนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลน่าจะกำลังคิดถึงเรื่องแบบความคุ้มค่าในจุดนี้อยู่ด้วยและสุดท้ายก็อาจจะต้องเนี่ยให้สัญญาอยู่ที่ประมาณ สามแสน นี่แหละสิ่งที่คีแรนแม็กควายเขาวิเคราะห์ให้ฟัง กำลังพอเหมาะ นะฮะ เออนะครับอันนี้ก็นำมาฝากกันทีนี้มาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอเล็กอ็อกเลตแชมเบอร์เลนกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ สถานการณ์ของอ็อกเลตแชมเบอร์เลนที่เริ่มพิจารณาเรื่องการย้ายทีมแล้ว รายงานต้นฉบับนะครับมาจากเดอะมิเรอร์นะ ซึ่งโดยปกติเดอะมิเรอร์เป็นสื่อที่ไม่ค่อยน่าเชื่อถืออย่างที่ผมบอกนะครับค่อนข้างเป็นสาย gossip แต่เราต้องดูนักข่าวมันจะมีบางคนที่เป็นนักข่าววงในในแต่ละเรื่องอย่างเช่นถ้าเป็นเดวิดแมดด็อกเนี่ยนะรายงานเกี่ยวกับลิเวอร์พูลเนี่ยโคตรแม่นแต่ว่ารอบนี้ไม่ใช่เดวิดแมดด็อกแต่เป็นคนที่ชื่อว่าจอห์นครอส จอห์นครอสเนี่ย ถ้าเป็นข่าวที่เกี่ยวกับอาร์เซนอล เขาจะมีวงในอยู่ในระดับหนึ่งเลย แล้วถ้าเป็นข่าวที่เกี่ยวโดยเฉพาะเกี่ยวกับอ็อกเลตแชมเบอร์เลน เขาก็ค่อนข้างมีแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับอ็อกเลตแชมเบอร์เลนด้วยเช่นกัน นะครับอ่ะมาฟังเนื้อหาที่จอห์นครอสเขาเขียนก่อนครับ จอห์นครอสเขาบอกว่าตัวของนักเตะ อ็อกเลตแชมเบอร์เลนเนี่ยวัยยี่สิบแปดปีกำลังพิจารณาเรื่องการ ย้ายทีมเหมือนกันเพราะว่า เขาอยากจะให้ตัวเองกลับมาอยู่ในโฟกัสที่ว่ามีลุ้นติดทีมชาติในอนาคตข้างหน้า นะ แม้ว่าจริงๆอ่ะลึกๆตัวเขาอ่ะ อยากอยู่คือตัวเขามีความสุขดีในแอนฟิลด์นะแบบเอออยู่ในอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลเขาก็รู้สึกถึงแบบความมีความสุขได้แต่สิ่งที่เขาอยากจะได้มากกว่านี้คือเรื่องของการโอกาสลงเล่น มันต่างกันนะอ่ะอันนี้เขาเขาไม่มีความสุขเรื่องโอกาสลงเล่นเพราะว่าทุกวันนี้ ขนาดว่าคนนู้นคนนี้คนนั้นเจ็บเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปยังเลือกใช้เป็นเคอร์ติสโจนฮาวิเอเลียตนาบิเกต้าก่อนตัวเขาเลยเหมือนเขาแทบไม่ได้รับโอกาสแล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบ มันมันมันต้องการโอกาสลงเล่นอ่ะนะครับทีนี้กลับมาที่จอห์นครอสครับเขาก็บอกว่าจอห์นครอสบอกว่า ตัวนักเตะเนี่ย มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่า อยากจะกลับอาร์เซนอล นะ ซึ่งอาร์เซนอลเองก็มีเหมือนกับมี connection กับตัวของอ็อกเลตแชมเบอร์เลนอยู่ก็อาจจะพิจารณาเรื่องการดึงอ็อกเลตกลับเหมือนกันนี่คือสิ่งที่จอห์นครอสบอกนะ ทีนี้มาดูกันที่จอห์นครอสกันอีกนิดนึงว่าทำไมผมถึงบอกว่าจอห์นครอสถึงมีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งเลยเพราะว่า จอห์นครอสเนี่ยเขามี อย่างที่บอกครับตอนที่ลิเวอร์พูลไปซื้ออ็อกเลตแชมเบอร์เลนมาคนที่หลุดข่าวเรื่องซื้ออ็อกเลตแชมเบอร์เลนก่อนก็คือจอห์นครอสเนี่ยแหละ จากเดอะมิเรอร์ นะ จากนั้น ตอนที่ อ็อกเลตแชมเบอร์เลนเจ็บจำได้ไหมแล้วพอกลับมาแล้วลิเวอร์พูลจะมอบสัญญาเพิ่มให้อีกนิดนึงอะ จอห์นครอสก็รายงานก่อนว่าลิเวอร์พูลจะต่อสัญญาให้กับอ็อกเลตแชมเบอร์เลน ดังนั้นถ้ามันเป็นข่าวอ็อกเลดเนี่ยจอห์นคอร์สค่อนข้างน่าเชื่อถือได้ครับดังนั้นตอนนี้ตัวของอ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนก็คงจะคิดเรื่องนี้อยู่จริงๆครับแต่ว่าจะเป็นย้ายมกราคมเลยไหมหรือย้ายนู่นเลยซัมเมอร์ก็รอติดตามกันดูครับ นะมาอัปเดตกันที่เรื่องราวของอเดเยมี่กันต่อเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยนะมาขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนนะครับสำหรับช่วงสีสันหงแดงนะครับก่อนจะไปดูเรื่องอเดเยมี่นะก็ สำหรับตัวแทนจำหน่ายนะครับ soundbar แล้วก็โฮมเธียเตอร์พดเอสนะครับนะ พี โอ เอส อี ดี นะครับผู้จำหน่ายเครื่องเสียงคุณภาพสูงแล้วก็ราคาย่อมเยานะมีให้เลือกทั้งลำโพงรุ่น ห้าจุดหนึ่ง สามจุดหนึ่ง หรือว่าจะเป็น soundbar ก็ได้นะฮะใช้ทั้งดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้หมดทุกรุ่นต่อได้กับอุปกรณ์ทุกชนิดทุกรุ่นเนี่ยเน้นให้เสียงเบสหนักเสียงแน่นนะครับ เสียงกลางแหลมใสไพเราะแล้วก็สามารถซื้อผ่าน Lazada Shopee ได้นะครับสะดวกปลอดภัยมั่นใจหรือว่าจะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ Tinket Technology นะครับอย่างที่แปะลิงก์หรือว่าขึ้นบนภาพนี้ไว้ให้นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้วย การันตีคุณภาพนะครับ ของร้านโพสเอสถ้าไม่ดีครับยินดีคืนเงินครับติดต่อไปที่ร้านโพสเอสได้เลยนะฮะ อ่า การันตีคุณภาพจริงๆรวมไปถึงบอกต่อคาเฟ่นะครับใครที่สนใจทำธุรกิจชานมไข่มุกพรีเมียมมินิมอลนะครับในราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเป็นต้นไปนะครับคุ้มค่ากับราคาแน่นอนนะครับก็ ลองสอบถามได้นะครับนะไปที่แฟนเพจของบอกต่อคาเฟ่หรือว่าแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพอย่าพลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะครับ อ่ะมาดูกันที่เรื่องราวของอเดเยมี่นะครับอัปเดตกันหน่อยล่าสุดมีสื่ออย่าง Spock นะครับนะ Spock ก็เป็นสื่อในเครือของ โก ดอท คอม เหมือนกันเขาก็รายงานในแหล่งข่าวของเขาว่า เป็นเรื่องจริงนะครับที่มีรายงานจากสื่อเยอรมันก่อนหน้านี้ว่าลิเวอร์พูลบาเยิร์นดอร์ทมุนด์ไลซิกอะไรพวกนี้ ต่างให้ความสนใจที่จะ ได้ที่อยากจะซื้อตัวอเดเยมี่นะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยอเดเยมี่เขาอยากจะย้ายทีมในช่วงเดือน ในช่วงซัมเมอร์หน้ามากกว่าแต่บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยรู้ดีว่า ถ้าเกิดปล่อยไว้นานมันมีคู่แข่งมันมีดอร์ทมุนด์นะดอร์ทมุนด์เนี่ย เขา มีความเสี่ยงด้วยที่จะเสียเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ซึ่งถ้าเขาเสียฮาแลนด์พวกเขาก็อาจจะไปเอาอเดเยมี่นี่แหละมาแทนฮาแลนด์ นะแล้วก็มีอย่างลิเวอร์พูลเนี่ย ก็สนใจอยู่เหมือนกันนะครับทีนี้เขาบอกบาเยิร์นรู้ตัวบาเยิร์นก็จะไม่ปล่อยให้มันช้าบาเยิร์นอาจจะพิจารณาในมกราคมนี้ด้วยการยื่นข้อเสนอเข้าไป แบบซื้อเลย สามสิบล้านใช่ไหมตั้งค่าตัวไว้สามสิบล้านใช่ไหมเอาไปเลยสามสิบล้านแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวปล่อยยืมให้กับทางซาบวกใช้งานต่อไปก่อนเพราะว่าซาบวกเขาไม่อยากเสียนักเตะเดือนมกราก็เลยจะซื้อขาดแต่ปล่อยให้ซาบวกยืมตัวก่อนจนจบซีซั่นแล้วก็ค่อยมาร่วมทีมกันอีกทีหนึ่งตอนซัมเมอร์ อาจจะใช้แท็กติกนี้ดังนั้นเนี่ย ถ้าลิเวอร์พูลอยากได้อเดเยมี่จริงๆวงเล็บเลยนะถ้าก็คงจะต้องช้าไม่ได้ นะครับแต่อย่างที่บอกครับสื่อเยอรมันก่อนหน้านี้ก็รายงานว่าทีมเต็งจริงๆอ่ะเป็นทีมเยอรมันเพราะว่าตัวนักเตะ อยากย้ายกลับเยอรมันมากกว่า นะยังไม่อยากย้ายไปต่างประเทศและเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่กับออสเตรียอยู่ในออสเตรียครับอยู่กับที่ซาบวก ก็ไม่อยากที่จะต้องย้ายไปต่างประเทศต่ออยากจะกลับเยอรมันก่อนเพราะนักเตะเขาเป็นติดทีมชาติเยอรมันด้วยแล้วก็ล่าสุดก็ติดตลอดครับติดชุดใหญ่แล้วด้วยนะอายุสิบเก้าปีก็ตามนะอย่างล่าสุดนี้ก็เกมที่เยอรมันถล่มนอร์ทมาซิโดเนียเนี่ย ก็เป็นผู้แอสซิสต์ในลูกลูกที่ สี่ศูนย์ ครับให้กับมูเซียล่าแอสยิงประตูนะเขาก็แอสซิสต์ไปลูกหนึ่ง อืม มาดูกันที่เรื่องราวของจอร์จินโญ่ ไวจ์นัลดุมนะครับ ล่าสุดเนี่ยออกมาเปิดใจครับกับสื่อในบ้านเกิดนะครับอย่างนอสนะฮะสื่อในฮอลแลนด์ว่า ตัวเขาเองยังไม่ค่อยมีความสุขยังพูดว่ามีความสุขได้แบบไม่เต็มปากกับที่ เป เอส เช เพราะว่าตัวเขาค่อนข้างได้รับโอกาสลงเล่นน้อยอ่ะไวจ์นัลดุมยอมรับแบบนี้เลยนะครับเขาบอกว่าผมไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่าผมแฮปปี้เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ใช่สถานการณ์ที่ผมต้องการเลยแต่ว่าโลกของฟุตบอลมันก็แบบนี้แหละผมจำเป็นจะต้องเรียนรู้แล้วก็รับมือกับมันผมคือนักสู้ ผมเป็นคนที่คิดบวกเสมอแล้วก็ทำงานหนัก นะ ทีนี้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันผมต้องปรับตัวก็คือในช่วงหลายปีที่ผ่านมาที่ผมอยู่กับทีมเก่าๆก็คือลิเวอร์พูลเนี่ย ผมได้ลงเล่นแบบเป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอผมฟิตตลอด ตอนนี้ผมเจอกับสิ่งใหม่ก็คือผมไม่ได้เป็นตัวจริงผมเป็นตัวสำรองผมก็ต้องทำทำตัวให้คุ้นชินกับสิ่งนี้ผมก็จะพยายามแบบว่า ฝึกซ้อมให้หนักต่อไปแล้วก็ แบบต้องแย่งตำแหน่งกลับมาให้ได้อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะเป็นเหมือน step ถัดไปนะซึ่งมันก็เป็นเรื่องยากแต่เขาก็จะต้องพยายามทำให้ดีที่สุดนะมันก็อาจจะมีกังวลอยู่บ้างกับการที่ไม่ได้ลงเล่นแต่ว่าเนี่ยมันก็เป็นช่วง ต้นซีซั่น นะแน่นอนผู้เล่นหลายๆคนเวลาแบบย้ายมาใหม่ๆอาจจะกังวลได้เหมือนกันตอนที่ยังไม่ได้รับโอกาสลงเล่นแต่ผมก็เป็นคนคิดบวกแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวผมจะ ผมก็มีโอกาสที่จะกลับมายึดตัวจริงได้ ก็เป็นกำลังใจให้กับไวจ์นัลดุมด้วยแล้วกันนะ แม้ว่าจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วแต่ตอนนี้กำลังเจอกับสถานการณ์ยากลำบากเป็นตัวสำรองเนี่ย ตัวสำรองเสียส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็ต้องพยายาม สู้เพื่อแย่งตัวจริงให้ได้ นะครับ นะ มาดูกันที่เทนต์อาโนกันบ้างครับนี่ไปถ่ายรูปที่สนามเวมบลีย์นะครับเวมบลีย์เนี่ยเขาก็จะมีการแบบว่ามีลอนดอนเกมเหมือนกันนะให้กับ เอ็น เอฟ แอล หรือว่าอเมริกันฟุตบอลเนี่ยมายืมใช้สนามประมาณปีละครั้งเป็นเหมือนอีเวนต์ใหญ่ นะซึ่งล่าสุดเลยครับนี่ N สองพันยี่สิบเอ็ด เอ็น เอฟ แอล London Game นะครับก็เดินทางมาถึงเมื่อวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมาหรือเมื่อวันอาทิตย์นะที่สนาม มันจะมันจะมีทั้งที่ เวมบลีย์แล้วก็ที่ Tottenham Hotspur Stadium อ่าเหมือนเหมือนล่าสุดจะเป็นที่ Tottenham Hotspur Stadium นะจะไม่ใช่ที่ อ่าเวมบลีย์อ่ะผมขออภัยด้วยเพราะว่าเท่าที่ผมเปิดเปิดอ่านดูนะครับนะก็มันจะมีพวกเกมอ่า อาตาลันตาฟาลคอนนิวยอร์กเจ็ตเจอกันอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะซึ่ง ก็ผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาไปดูทีมไหนนะแต่ว่าก็อ็อกเลดอ่าไม่ใช่อ็อกเลดสิเทรนต์ก็ไปดูนี่นะ แล้วก็ถ่ายรูปออกมาให้ให้เห็นด้วยโอ้โหไปอย่างเท่เลยนะใส่เสื้อหนังสีดำแล้วก็ จับลูกอันนี้ตัวเทรนต์เองเป็นคนโพสต์รูปนี้นะครับแล้วเทรนต์ก็ให้แคปชั่นไว้ด้วยว่า อาร์ บี to คิว บี อาร์ บี ก็คือ right back จาก right back สู่ quarterback อ่า เพื่อนๆคิดว่ายังไงอ่า คือ quarterback ในในในอเมริกันฟุตบอลก็เป็นตำแหน่งที่สำคัญมากๆเป็นตัวออกบอลก็คล้ายๆกับแบ็คขวาของเราที่แบ็คแบ็คขวาของลิเวอร์พูลก็เป็นตัวออกบอลเช่นกันดังนั้นก็ เออนะอาจจะดีก็ได้นะ เท่ดีเหมือนกันนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับก็ ชื่นชอบกันเหมือนเดิมง่ายๆครับเพียงแค่กดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ไปนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะ Subscribe ด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆกดกระดิ่งด้วยนะฮะมันช่วยในการแจ้งเตือนได้วันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ